อยู่กันในเกม Roblox กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะ ก็อยู่กันใน map ของ Bloxburg นะฮะ ก็เป็น map ที่เอ่อสร้างบ้านประมาณนี้นะฮะ ก็ผมก็เล่นมานานแล้ว map นี้นะฮะ อันนี้คือเป็นบ้านที่ผมซื้อมาในราคา สองหมื่น เหรียญนะฮะ ก็จะต้องแพงมากๆเลยฮะ โอเคแล้วผมจะพาไปทัวร์ในบ้านแล้วกันนะ บ้าน สองหมื่น เหรียญอันนี้ฮะ โอเค ปิดก่อนแล้วกัน มา ก็จะมีประมาณนี้เลยฮะ มีเป็นพวกแบบทีวี แล้วก็พวกโต๊ะอะไรแบบนี้ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ห้องนี้นะฮะ นี่เลยเป็นห้องน้ำอ่า ก็ซึ่งไอ้บ้านหลังเนี้ยมันจะมีห้องนอนอยู่สองห้องนะฮะ แล้วก็มีสองห้องน้ำด้วย อันนี้ก็เป็นห้องนอนที่แรกตรงนี้ฮะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย จัดว่าสวยมากฮะ บ้านหลังนี้ โอเค เปิดไฟก่อน อ่า นี่ฮะ สว่างขึ้นมาละ แล้วก็ปิดก่อน แล้วก็อีกห้องนึงคือตรงนู้นเลย นี่ห้องนี้ฮะ มีสองห้องนอน <laughs> แต่ผมอยู่คนเดียวไงนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยฮะ อืม แล้วก็ห้องน้ำตรงนี้ ผมลืมเปิดไฟนี่หว่า มืดเลยฮะ เดี๋ยวขอเปิดไฟก่อน เออ อันนี้มันปิดประตูนี่หว่าก่อนนะ แป๊บนึง ต้องเข้าไปใกล้ๆตรงนี้แล้วก็เปิด อ่า ประมาณนี้นะ ขอปิดก่อนแล้วกัน แล้วก็นี่คือมันน่าจะเป็นชั้น อันนี้ ชั้นเก็บเสื้อผ้า อันนี้ฮะ ปิดไป เราไม่ใช้อยู่แล้ว โอเค ปิดป้าบก็ให้ แล้วก็นะฮะ อันนี้คือมันจะเป็นแถบพวก เอ่อ อารมณ์ของเรานะฮะ ซึ่งเราอย่าให้ไอ้ตรงพลังงานหมดนะฮะ ถ้าเกิดว่าพลังงานหมดเนี่ย เราจะเป็นลมแล้วก็มันจะเสียตังค์เยอะนะฮะ <laughs> เสียตังค์เยอะมากเนี่ย ไอ้ตรงแถบพลังงานเนี่ย เราต้องแบบให้มันเต็มอยู่ตลอดเวลา แล้วก็แถบความหิวนะฮะ เพราะว่าไอ้สองแถบนี่คือมันเป็นแถบที่จำเป็นมากนะ พลังงานกับความหิวนะ ซึ่งไอ้ถ้าเกิดเป็นสนุกกับอนามัยนี่ผมว่าน่าจะแบบไม่ค่อยจำเป็นหรอกนะฮะ แต่ก็ถ้าเกิด เออ <laughs> มันลดคือเราก็แบบนะ มันจะเดินช้าถ้าเกิดไอ้ความสนุกลดนะฮะ แล้วก็สุขอนามัยนี่คือความสะอาดนะฮะ ก็คือถ้าเกิดมันลดเหลือศูนย์นะ เราจะตัวเหม็นประมาณนี้ <laughs> เออ โอเค เราจะเปิดดูทีวีเพื่อเพิ่มความสนุกนะฮะ เปิดดูรายการ <laughs> พี่หน่วง เออ โอเคไปปิดก่อน เราจะไปทำงานกันดีกว่านะฮะ เพราะว่าผมจะทำงานไง หาตังค์นะฮะ ผมมีตังค์อยู่ เจ็ดหมื่น กว่าเหรียญนะฮะ เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าเหรียญ ซึ่งผมจะเก็บไว้ซื้อบ้านที่มันแบบแพงๆนะฮะ โอเค เราจะเป็นเด็กส่งพิซซ่าแล้วกัน ไป เดี๋ยวต้อง เอ่อ เอารถก่อนฮะ มันจะแหลกๆหน่อยแบบนี้คือมันแหลกอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่ามันต้อง generate นะฮะ พวกบ้าน ต่างๆนานา แล้วก็พวก player ด้วย ในเซิร์ฟนี้ก็ ก็จะมี player แต่ว่า player มันจุไม่ค่อยเยอะนะเซิร์ฟ ประมาณ สิบสอง คนหรือเปล่านะฮะ เซิร์ฟของเกมอันนี้ฮะ ของ map ของ Bloxburg ไป เดี๋ยวต้องไปหานี่ฮะ คนนี้เลย <laughs> โมเดลไม่โหลดนะ อื้อหือ แต่ก็ไม่เป็นไรเราส่งของนี่ พิซซ่ามาส่งแล้ว โอเคกดให้เลยนี่ วิเศษไปเลยนะ แม่งไม่โหลด ต้องรอให้มันโหลดอะ เน็ตผมมันเป็นอะไรไม่รู้หรือว่าเป็นที่เน็ตตัวเนี้ย ผมว่าเน็ตน่าจะเน่านะฮะ โอเค เดี๋ยวไปเอาอีกฮะ ผมทำยอดให้ประมาณสัก สองพัน กว่าบาทแล้วกัน เพราะว่ามันมันน่าจะคุ้มกว่านะฮะ โอเคเดี๋ยวเอาพิซซ่าไปก่อน เราเข้ามาแบบขาใหญ่ <laughs> เข้าแบบมากับรถ โอเคไปกันเลยนะฮะต้องไปส่งตรงไหนเนี่ย ไกลหรือเปล่า มันจะมีส่งแบบไกลๆนะฮะ น่าจะตรงนู้นแน่นอนเลยนะฮะผมก็ <laughs> เล่นมานานแล้วแมปนี้นะฮะ แล้วก็ทำหลายอาชีพมากนะฮะ ผมว่าอาชีพเออไอ้คนส่งพิซซ่าเนี่ยมันจะเป็นอาชีพที่คนเล่น Bloxburg จะฮิตสุดๆนะฮะเพราะว่ามันน่าจะได้เงินเยอะละมั้ง โอเคไปฮะ เราจะลัดไปเลย <laughs> ทางตรงคือทางที่ไวที่สุดนะฮะนี่ไงมาละโอเค texture โหลดแล้วฮะคนนี้ หวัดดีโอเคดูน่ากินจังเลยเออนายกินไปเลยเราไปแล้วเราเป็นแค่คนคนแบบส่งของ ส่งพิซซ่านะฮะ อ่าไม่เห็นมี player หรอ player น่าจะอยู่ที่บ้านกันน่าน่าจะแบบสร้างบ้านกัน <laughs> นะฮะ ผมก็แบบซื้อบ้านสำเร็จเลยเพราะว่าผมสร้างบ้านไม่เก่งนะฮะ ผมแบบสร้างบ้านได้บัดซบมากอะ <laughs> สร้างบ้านได้มั่วเลยฮะ โอเคมาถึงที่ร้านพิซซ่าแล้วฮะ มาเดี๋ยวจะขี่เข้าไปเลย <laughs> มันไวดีนะฮะ ผมแบบขี้เกียจลงแล้วก็ขี้เกียจขึ้นรถใหม่ไง นี่เลยถอยแล้วก็ไป โอเคมันอยู่ไกลอันนี้คือไกลฮะถ้าเกิดมาชี้ไปทางนู้นนะคือไกล ต้องแบบขี่ <laughs> อ้อมไปเลยฮะ ไปขี่แบบชม map นะครับผมชอบนะในการขี่รถชมชม map นะฮะเออนี่ไงบ้านคนเนี่ยเป็นบ้าน player นะฮะ โอเคแล้วก็ที่มันมีแบบเป็นไอ้พวกนี้ขึ้นนะคือ player กำลังสร้างบ้านอยู่นะฮะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปไม่ได้นะถ้าเกิดมันมีอันนี้ขึ้นน่ะ ไอ้ขอบขอบตรงเนี้ย ผมว่าคนที่เล่น Bloxburg อ่ะน่าจะรู้แล้วนะฮะ เพราะว่าคนไทยก็เล่นเยอะเนี่ย player กำลังสร้างบ้านอยู่เลยฮะ ผมก็แบบซื้อบ้านสำเร็จเพราะว่าสร้างบ้านไม่เก่งนั่นแหละ โอเคคนนี้ไงคนสั่งพิซซ่าโอ้โหอยู่ไกลเลยนะนายวันนี้ โอเคให้ไปเลยอร่อยโอ้โหนายยังไม่ได้กินเลยนายบอกอร่อยเลย <laughs> What the แต่ก็ได้ตังค์เยอะถ้าเกิดเราส่งไกลคือมันได้ตังค์เยอะอยู่แล้วนี่ฮะบ้าน player กำลังสร้าง <laughs> กำลังสร้างเลยเอ้ยเอาผมไปขี่ชนนะนี่อีกชนกรอบมันนะฮะ โอเคเราไปก่อนแล้วกันนะเราไปส่งพิซซ่าก่อนโอ้โหคนนี้สร้างเป็นตึกแล้วว่ะ สุดยอดนะฮะเราสร้างไม่ไม่เก่ง วันนี้ก็เอ้ยบ้านหลังนี้ก็จัดว่าดีอยู่นะโอเคเดี๋ยวไปส่งของก่อนนะฮะ เรามาอยู่เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยกว่าเหรียญเมื่อกี้เห็นคนขี่รถไปด้วย โอเคมาฮะ ร้านพิซซ่า ทำไมพวกนายไม่ทำงานอย่างนั้นเลยว่านายแบบนายเติม <laughs> ใช้บักเติมเงินไปนะฮะเออเติมเงินในนี้ฮะ แต่ว่าไอ้เงินไอ้ค่าเงิน บี เก้าสิบห้านี่ผมได้มาจากการทำมานี่แหละทำงานนะฮะ <laughs> ผมไม่ได้เติมนะผมได้มาฟรีๆนะฮะ โอเคเอาไอ้ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยคนนี้ไม่ใช่ว่ะคนนี้ <laughs> ทำไมนายแบบโทรสั่งพิซซ่านะโอ้โหนายแบบแค่เดินเข้าไปตรงเนี้ยมันก็ได้แล้วเนี่ยโถเว้ย โอเคอะ วิเศษไปเลย <laughs> โอ้แม่งร้านค้าอยู่แค่นิดเดียวฮะตรงนี้เองเนี่ยร้านพิซซ่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปทำการเอาพิซซ่ามาส่งเพิ่มเติมอีกแล้วกัน ต้องทำยอดให้ได้สักสองพันนะฮะกว่าบาท ไป ส่งพิซซ่าต่อเลยแล้วกันนะฮะ แล้วผมได้รับการยกย่องนะ <laughs> มีแบบไอ้ค่านี้มันเยอะผมได้มาพันห้าเหรอยังยังไม่พออ่ะต้องการสองพันดิ ตอนนี้คือผมหิวนี่หว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคอยที่หลังแล้วกัน เราอยู่ใกล้ร้านพิซซ่าเราสามารถกินพิซซ่าได้เฮ้ยคนนี้อ๋อมันเป็นนี่นี่หว่าโซฟารถนะก็คือคนที่แบบ มันมันจะมีช่วงโปรโมชั่นอยู่ตอนแรกที่ไอ้ map Bloxburg มันเปิดให้เล่นฟรีครั้งแรกอะนะฮะมันจะแจกเป็นรถโซฟานะฮะแล้วคนนี้ <laughs> แต่งตัวเหมือนสอหอไทยเลย <laughs> นะฮะเออเฮ้ยผมได้เลื่อนตำแหน่งแล้วว่ะสุดยอดไปเลยฮะโอเคเดี๋ยวไปส่งอีกแล้วกันต่ออีกต่ออีกต่ออีก โอเคเมื่อกี้มีคนขี่รถไปตรงนี้ฮะแล้วก็โอเคนี่ไงจอดตรงนี้ไง เป็นรถโซฟานะ เหมือน <laughs> เหมือนเขาจะพิมพ์เนี่ยผม ผมไม่ตอบแล้วกันนะผมแบบ มันเวลาทำงานเนี่ยมันจะเป็นเวลาแชททำไมอะนะฮะผมขี้เกียจแชทนะฮะ ก็คงจะเป็นต่างชาตินั่นแหละเพราะว่า แบบนี้คือต่างชาติเล่นเยอะนะฮะเล่นเยอะมากๆคนไทยก็มีนะคนไทยผมก็เห็นอยู่ตอนนู้นนะฮะ ผมแบบ <laughs> เคยแบบ <laughs> ไปพิมพ์คุยกันอยู่นะฮะ โอเคป่ะ ส่งพิซซ่าต่อครับผมก็แต่งตัวเป็นปีศาจนะปีศาจทำอาชีพส่งพิซซ่านะฮะเป็นเด็กส่งพิซซ่า โอเคตรงไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่นี่หรือเปล่า เออคนไหนวะอันนี้มันร้านนี่ว่ะทำไอศครีมนะฮะ ผมก็เคยมาทำอยู่ตรงนี้แต่ว่ามันได้เงินน้อยนะฮะ มันได้เงินน้อยมากโอเคไป let's go ผมหิวแล้วว่ะฮังกี้นี่ไงความหิว เออแต่ว่าเงินผมมันยังไม่พอดิอยากได้สักสองพันน่ะ ขออีกสักงานหนึ่งดีกว่านะเออ ตอนนี้รายได้ผมสองพันสองแล้วโอเคขอสักอีกงานหนึ่งแล้วกันนะ อีกเที่ยวหนึ่งส่งอีกเที่ยวหนึ่งแล้วกัน โอเคเอ้ยเอาติดเดี๋ยวก่อนนะต้อง กะดีๆเฮ้ย แป๊บนึงเข้าสิเออนั่นแหละฮะแล้วก็เอาพิซซ่ามาฮะสักหนึ่งถาดแล้วกันเอาติด <laughs> เดี๋ยวก่อนต้องถอยรถดีๆก่อน ถอยแบบนี้เลยแล้วกันนะ โอเคไป อีกสักเที่ยวหนึ่งแล้วกัน อยากได้โบนัสไงเออเราแบบต้องการโบนัส เออเฮ้ยหวัดดี <laughs> มาจอดทำอะไรวะเนี่ย แม่งแบบว่างมากอะว่างมากเลย ส- สงสัยแบบเงินเยอะหรือเปล่าเงินเยอะมากๆนะฮะ เออเดี๋ยวต้องไปส่งตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ป่ะคนนี้หรือเปล่าโอ้คนนี้ <laughs> เฮ้ยคนเดิมเลยนี่ป่ะสอหอนะไม่แต่งตัวคล้ายสอหอไทยเลย โอเคไปเดี๋ยว ต้องไปแบบเลิกงานละต้องไปหา ของกินละเพราะว่าเราหิวละตอนนี้ เราหิวแบบสุดๆหยุดไม่อยู่เลยฮะ ชนเลย <laughs> มันชนไม่ได้ <laughs> มันแบบมันทะลุตัวกันเลยฮะ แต่ก็ดีนะมันปรับแบบให้แบบไม่ต้องชนกันได้ถ้าเกิดชนกันได้นี่แบบนะมีเรื่องแล้ว โอเคเดี๋ยวมาจอดตรงนี้แล้วกันจะเข้าร้านพิซซ่าจะกินพิซซ่าหน่อยนะฮะ แล้วก็กดสิ้นสุดนะฮะนี่ได้เงินมา สองพันแปดร้อยยี่สิบสี่ เหรียญนะฮะ อืมปิดเลย โอเคได้มา เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวต้องสั่งอาหารสั่งเป็นพิซซ่าชิ้นละกันชิ้นละหกบาทนะเนี้ย ไม่ได้ดิมันเป็นหกดอลลาร์นะฮะก็แพงอยู่นะ ค่าเงิน ยู เอส อะ โอ้เพิ่มมาเยอะฮะ บวกสามเลยสุดยอดไปเลยพิซซ่า <laughs> มีแบบพลังงานเพิ่มนะฮะแบบอิ่มไว แล้วก็สั่งเป็นโซดาแล้วนะสักหนึ่งแก้วฮะแล้วก็ทำการดูดเลยโอเคกินสิเออ ดูดให้หมดเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็เต็มละอื้อหือพลังงานเต็มแต่ว่าผมต้องนั่งอ่ะต้องหาที่นั่งก็คือผมมีที่นั่งอยู่นะแบบให้พลังงานเราเพิ่มนะฮะก็คือร้านตรงด้านหน้าเลยมันจะมีแบบคล้ายๆกับโซฟาอยู่นะฮะเป็นโต๊ะข้างในร้านนะฮะโอเคให้มันโหลดแมปก่อน มันจะแบบกระตุกโหลดแมปนะฮะถ้าเกิดใครมือถือที่ไม่แรงนะ <laughs> ผมปรับแบบการโหลดแบบแค่หน่อยเดียวนะฮะเพราะว่ามือถือผมมันกระจอก <laughs> โอเคนั่งตรงนี้เลยนี่ฮะมันจะบวกให้เพิ่มบวกพลังงานตั้งสามเลยนะฮะ แต่ว่าสนุกนี่คือต้องไปที่บ้านไปดูทีวีแล้วก็สุขอนามัยต้องไปแบบไปอาบน้ำประมาณนี้นะ โอเครอให้มันเพิ่มก่อนมีคนแชทกันด้วยนี่ ก็จะเป็นพวกต่างชาติแชทกันคุยกันประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ช่างมันนะเราจะไม่สนใจใครทั้งนั้นนะฮะ โอเครอให้มันบวกให้เต็มแล้วกัน รอไปฮะให้มันครบหนึ่งร้อย อืมมันก็ช้าอยู่เหมือนกันนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะ กดออกเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นร้านขายพวกฟาสต์ฟู้ดป่ะพวกแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายแบบนี้นะฮะ โอเคแล้วก็ร้านนี้คือร้านอะไรเนี่ย น่าจะเป็นร้านตัดผมหรือเปล่าอันนี้น่าจะใช่นะฮะโอเคใช่เนี่ยมันมีอันนี้อยู่กระจกอยู่แล้วก็มีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยนะฮะ ยังก่อนแล้วกันเรามีเงินอยู่ที่ตัวเราเยอะมากๆแล้วฮะตอนนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ยน่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนี่คือน่ามันน่าจะเป็นผับนะเป็นแบบเป็นไนท์คลับประมาณนี้ป่ะอันนี้ แต่ว่ามันจะมีเสียงเพลงเนี่ยมันจะติดลิขสิทธิ์ป่ะวะ เนี่ยเสียงเพลง <laughs> มีเสียงเพลง ข้างในก็ไม่ค่อยมีอะไร แบบว่าว่างเปล่าอ่ะเป็นแบบที่ว่างเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาก็ประมาณ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะเออเป็นไนท์คลับที่แบบมีแต่เสียงเพลงนะฮะ ก็นะมันมันมันห้ามทำในเกม Roblox อยู่แล้วฮะพวกไนท์คลับประมาณนี้นะฮะ มันจะดูไม่ดีในสายตาของเด็กนะฮะ <laughs> เด็กเล่นเยอะนะฮะ โอเค จะต้องกลับไปที่บ้านหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ player ก็น่าจะกลับบ้านกันแล้วฮะ ตอนนี้ โอเคนั้นก็ทำการกลับไปที่บ้านแล้วกันนะไปไปที่บ้านเลยฮะ รอโหลดโหลดนานมากตรงนี้ โอเคมีคนพิมพ์อะไรกัน <laughs> พิมพ์เป็นร้องไห้ฮะอืมมาถึงถึงบ้านละตอนนี้ เราก็ต้องเอ่อสำรวจนี้ก่อนว่ามีจ่ายบินหรือเปล่าไม่มีนะ โอเคฮะอ๋อเราอยู่แถวนี้นี่หว่า มันจะสุ่มที่ให้เราอยู่นะถ้าเกิดเราแบบออกเซิร์ฟแล้วก็เข้ามาใหม่มันสุ่มที่ให้เราอยู่ <laughs> มันจะแบบสุ่มเซิร์ฟนะฮะอืม ปิดเลยนี่ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนเข้ามา แล้วก็ดูรายการพี่หน่วงแล้วกัน <laughs> รายการพี่หน่วง นะฮะ โอเคความสนุกเพิ่มมาเยอะมากเลยอ่ะ อืมรายการแกดีจริงฮะรายการพี่หน่วงแกแบบ ดูแลสนุก <laughs> โอเคเราให้มันขึ้นแป๊บหนึ่งให้มันเต็มร้อยแล้วกันแล้วก็สุขอนามัยนี่คือต้องไปอาบน้ำไม่ก็ล้างหน้านะฮะแปรงฟันประมาณนี้ เฮ้ยแต่ว่าไอ้นี่มันลดนี่หว่าไอ้พลังงานมันลดถ้าเกิดเรายืนดูเราต้องนั่งดูนะมันจะเพิ่ม อ่านี่ไงมันจะเพิ่มแถบพลังงานมาแต่ว่าเพิ่มแค่นิดเดียวนะฮะ โอเค ผมว่าประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ทำการไปแบบไปพวกอาบนงอาบน้ำล้างมือแบบนี้นะฮะเพราะว่าอาบน้ำดีกว่ามันเพิ่มไวกว่านะฮะนี่ ลงไปอาบเลยลงแช่อ่างเลยนี่ฮะแล้วก็รอให้มันเพิ่มนะฮะ โอเคเนี่ยสุขอนามัยเพิ่มละเพิ่มเยอะมากๆนะฮะ พลังงานก็เพิ่มอีกสองด้วยเหรอ ดีว่ะ มันสามารถซื้ออันนี้ได้นะแต่ว่ามันต้องเสียเงินในเกมเนี่ยไอ้ค่าเงิน B เนี่ย มันต้องเสียด้วย โอเคเพิ่มไปเลย ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็ต่อไปผมว่าจะไปทำการสำรวจบ้านของเพื่อนบ้านแล้วกัน <laughs> ว่าจะมีว่าจะมีใครอยู่แถวนี้บ้างนะเฮ้ยมีคนอยู่ว่ะตรงนู้น แล้วก็เหมือนจะมีคนที่กำลังแบบสร้างบ้านอยู่นะฮะตรงข้างๆอุ้ยโหลดแมป กระตุกนะฮะ มาซิจะขอทำการสำรวจบ้านหน่อยแล้วกันนะคนนี้คนนี้คือก็สามารถเข้าได้ฮะ โอเคขอดูหน่อยนะมีคนอยู่ปะเนี่ย <laughs> มีคนอยู่ไหม น่าจะไม่มีมั้งเนี่ยเปิดบ้านทิ้งไว้เนี่ย เฮ้ยมันไม่มีใครอยู่บ้านว่ะ เราขอดูหน่อยซิบ้านอุ้ยบ้านก็ประมาณนี้ฮะเอ้ยห้องนี้แบบหืมเฮ้ยผมชอบอ่ะห้องแบบเนี้ยนี่มันห้องของเกมเมอร์เลยเลยนี่หว่ามีเป็นคอมพิวเตอร์ด้วยนะ ตกแต่งให้สวยงามอ่ะแล้วทำไมมันมันมันมืดไปหน่อยนะ <laughs> บ้านนายปิดไฟมันมืดไปหน่อยนะเนี่ย บ้านใครไม่รู้ฮะโอเคเดี๋ยวเขาเข้ามาวะผมออกก่อน เดี๋ยวขอดูชื่อเจ้าของบ้านหน่อยสิชื่อว่าอะไรชื่อว่า ครีมหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็มีบ้านเพิ่งสร้างตรงนู้นด้วยโอเคช่างเขาแล้วกันเราจะขี้เกียจวิ่งไปแล้วฮะ แล้วก็เอาเฮ้ย <laughs> นี่เขาออกจากเกมดีกว่าใหม่นะนาย เขาออกเซิร์ฟแล้วฮะบ๊ายบายแม่งหายไปเลย โอเคผมว่าทำเป็นอาหารดีกว่าทำกับข้าวกินดีกว่านะฮะ จะกินอะไรดีมีแบบให้ทำเยอะแยะมากมายนะฮะ อืมมีแฮมเบอร์เกอร์พุดดิ้งข้าวสตูเนื้อซี่โครงบาร์บีคิวโหแม่งหิวเลย <laughs> แม่งเอ้ย อ่าสลัดซีซ่าแล้วก็มีเป็นเค้กนะฮะเค้กนี่ก็สี่สิบเหรียญเลยแพงมาก โอเคแล้วก็เอาเค้กมากินแล้วกัน ก็ต้องทำการกวนปะกวนตรงนี้โอเคทำการกวนนี่กดไปเลยชึบเอากดไปสิเออแม่งช้ามากเน็ต เออแล้วก็กดเป็นรูปอันนี้ฮะเป็นรูปนิ้วมือ กดปั๊บก็ให้แล้วก็รอฮะผมชอบการแบบการทำอาหารนะมันแบบมัน <laughs> มันเพลินดีนะมันแบบมันสมจริงเหมือนแบบเกม The Sims นะฮะ โอเคเดี๋ยวต้องรอก่อน มันต้องไปอบนะฮะนี่อบแล้วก็ต้องรออบอีกนานเลยนะฮะ รออีกนานอ่ะอบอ่ะมันอบช้ามันก็สมจริงอยู่ ต้องรอประมาณสักสามถึงสี่นาทีนี่แหละมั้ง <laughs> อบอ่ะรอนานมาก โอเคเก็บจานก่อน ประมาณนี้ฮะแล้วก็รอ ความหิวเราลดลง โอเคเอาไปเลยฮะอบเสร็จละ เอามาเลยนี่แล้วก็ตกแต่ง มาตกแต่งตรงนี้ฮะ แล้วก็กดเหมือนเดิมปราบเข้าให้ เป็นมินิเกมนะฮะให้เราทำ ว่างๆรอให้มันขึ้นโอเคเสร็จแล้วฮะแล้วก็กินก็คือเราต้องไปวางที่โต๊ะก่อนถึงจะกินได้นะ วางตรงนี้เลยกดไปเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ทำการรับส่วน อ่าแล้วก็ทำการกดค้างแล้วก็กินทั้งหมดเลย ง่ำเขาให้นะฮะเป็นเค้กนี่เพิ่มเยอะปะ เอ้ยมันก็เพิ่มไม่ค่อยเยอะนี่หว่า หรือว่าต้องกินเป็นอันนี้นะฮะกินอันนี้เสริมแล้วกันนะกินซุปอันนี้เสริมแล้วกันนะ กินปะ อืมกินไปเลยนะฮะ อืมเพิ่มปะเพิ่มเยอะปะ ต้องลองดูอุ้ยเพิ่มบวกทั้งสองเลยสุดยอดนะฮะ โอเคผมว่าประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้นะ ผมก็จะเขียนเป็น part หนึ่งแล้วกันสำหรับ map ของ Bloxburg นะผมก็แบบจะมีหลายๆ part หน่อยแล้วกันนะใน map นี้ฮะผมชอบมากเลย map นี้ <laughs> มันแบบชิวๆโอเคฮะก็ ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันพอชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ถ้าได้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย